ไม่มหัศจรรย์ สวัสดีค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวถอดรองเท้า ไปถอด
นี่ค่ะพ่อมาถ่ายอ่านบัญชีแล้ว
ทุกคนคะเราจะดูทุกคนอาบน้ำโป๊กันนะคะ
ดูนะคะมันมีอ่านสมุดชีด้วยนะคะ
อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ออกไปก่อนแล้วออกไปก่อนแม่จะเข้าห้องน้ำแม่ปวดท้อง
ไปไปออกเอาเดี๋ยวเราดูที่แม่เหรอ เราที่แม่ทุกคนเลยเหรอ ทุกคนตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นตู้เย็น
อุ้ยนี่
เฮ้ยมีโค้กด้วยอ่ะ
โคล่ะ
ตู้เย็นสีโค้กอ่ะล่ะ
โอ้โหอันนี้
เฮ้ยดูนี่
อันนี้
เห็นเมืองทุกอย่างเห็นทะเลด้วยอ่ะ
อุ้ยทะเลเหมือนที่เขาทำเลยอ่ะไหนไหนนี่ทะเลนี่